เอาละครับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมกลับอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับและในคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำการเล่น Blox Fruits ในนี่เลยครับน้องๆมือถือนะครับทุกคนในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการหัดเล่นmap Blox Fruits ในมือถือนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่เล่นครั้งแรกแล้วก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าในการเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะรุ่งหรือมันจะรุ่นนะครับทุกคนแต่ก็ต้องบอกว่าพี่คงแบบว่าคงไม่ได้ลากเข้าหรอกครับน้องๆใน EP นี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าก็เล่นครั้งแรกนะครับทุกคนก็ขอหัดก่อนละกันนะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็ทำการไปเปลี่ยนเป็นเจ้าอาผลมืดก่อนละกันเมื่อกี้พี่เข้าเกมมาพี่ทำการคำดูนะครับทุกคนซึ่งพี่ก็พอจะรู้แบบคร่าวๆนะครับน้องก็ IOB เนี่ยมันคือการเปิดฮาคิสังเกตใช่ไหมฮาคิสังเกตทุกคนส่วนข้างล่าง RA คือการเปิดเผ่านะครับประมาณนี้นะครับผมส่วน DO เป็นการแดนนะครับผมประมาณนี้เลย EN ก็เป็นการเปิดฮาคิหรือเปล่าใช่นะครับ run ก็คือการวิ่งนะครับน้องทำการวิ่งแต่ตอนนี้มันเดินอยู่ก็กดวิ่งหนึ่งทีครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นการโซหรือเปล่าน่าจะเป็นการโซนะครับลองดูสิปึ๊บโซไปเอา โซไปได้ทุกคนเห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับน้องงั้นเดี๋ยวพี่ขอทำการหยิบเป็นเจ้า ผล dark มาก่อนนะครับมาทำการไปเอาผล dark กันก่อนดีกว่านะครับรู้สึกแบบว่าเล่นยากมากเลยนะครับทุกคนคือแบบมันเล่นยากๆมากเลยจากคนที่แบบว่าเล่นในคอมแต่อยู่ๆก็ต้องมาเล่นในมือถือนะครับเราเล่นใน iPhone ซะด้วยมันก็เครื่องเล็กนะครับทุกคนมันก็ไม่ชินมือนะผล dark ทำการ equip มาเลยนี่ confirm มานะครับผมซึ่งก่อนจะไปเล่นนั้นเดี๋ยวขอทำการเสี่ยงดวงสุ่มผลก่อนสิ สุ่มผลก่อนละกันเปี้ยงเว้ยได้ผลอะไรเนี่ยเอ้าผลหายไปไหนอ่ะอ๋อสงสัยพี่คิดว่าผลมันต้องอยู่ในกระเป๋าเลยทุกคนเดี๋ยวขอดูตรง Inventory สิได้ผลเป็นโอ้โหได้ผล bomb มาเอามาทำไมเนี่ยเอาไปเลย bomb ข้าไม่กิน bomb ไม่เอา bomb มาผลอย่างเกลือเลยครับน้องๆโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับน้องๆซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เจมส์ด้วยครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เจมส์เล่น Blox Fruits ในมือถือครั้งแรกจะเป็นยังไงจะสามารถข้ามมอนได้ไหมเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลยจุ้ย
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมแนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมทุกคนกลับมาแล้วนะครับผมซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 1 นะครับทุกคนที่พี่จะมาทำการฝึกในการล่าค่าหัวฝึกการเล่นในมือถือกันนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปทำการลองกับมอนดีกว่านะครับ จริงๆคลิปนี้อาจจะแบบว่ายังไม่ได้ล่าค่าหัวนะครับเนื่องจากว่าเล่นครั้งแรกมันก็ต้องฝึกฝนกันก่อนใช่ไหมล่ะ skill ผลดาก็เดี๋ยวลองดูดมาซิทุกคนทำการกด R ใช้แล้วก็ทำการกด skill X มานี่ดูดมาแล้วก็ทำการปุ๊บคือปุ่มมันเล็กอะครับทุกคนพี่ก็กดจะไม่ค่อยจะโดนนะครับโอ้ยมันเล่นยากจังโอ้ยมันเล่นยากอย่าต่อยมั่วสิ ไม่นะมันต่อยมั่วทุกคนแป๊บนึงนะครับเอาใหม่ซิเดี๋ยวขอดูดใหม่ปึ๊บ skill C ล็อกมาปึ๊บมาโพปึ๊บปึ๊บมาไฟฟ้าปึ๊บ คือพี่คิดว่าถ้าพี่เล่นนานๆอาจจะพอเล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันเลยนะคือไอ้ปุ่มเนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนไอ้ปุ่มเจ้าเนี่ยคือมันเล็กมากนะครับน้องคือมันโคตรเล็กเลยนะครับพี่ก็นิ้วใหญ่ทุกคนมันกดไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวลองฝึก dash ที่ทุกฝึก dash ปึ๊บปึ๊บฝึกเข้าไปฝึกเข้าไปปึ๊บปึ๊บ dash เข้าไปจับปึ๊บโอเคสวย โพ โอ้ย skill ไม่โดน skill ไม่โดน ไม่นะพี่ว่าโพมันน่าจะเล่นง่ายนะครับน้องๆเดี๋ยวขอฝึกโพแบบช่ำๆก่อนสิเดี๋ยวขอฝึกโพแบบช่ำๆก่อนนะครับพี่คิดว่าโพมาเล่นง่ายนะ โอเคอะไรเนี่ยจับมาใหม่พี่ลืมเปิดฮาคิก่อนอย่างวะฮาคิก่อนพี่ก็เปิดแล้วนี่วะโอ้ยอย่านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดฮาคิสังเกตมาโอเคปึ๊บปึ๊บเข้าไปทำการโซปึ๊บโซได้ไหมไม่ได้ไม่ถึงแล้วเอานี่ไงมาแล้วโซแล้วก็ทำการกดดูดมาเอ้าดูดไปไหนเนี่ยดูดใครอะเมื่อกี้ดูดลมหรือไง ปึ๊บ โอ้โห ช่างยากซะเหลือเกินปึ๊บโอเคเอ้า ฆ่ามอนยังฆ่าไม่โดนเลยครับ ตีมอนยังตีไม่โดนเลยถ้าไปสู้คนบอกเลยว่าพี่ตายแน่ๆนะครับตายแน่ๆโอ้ พี่ว่าโพมันก็เล่นไม่ยากนะครับน้องหรือว่ามันจะยากกว่าทุกคนงั้นเดี๋ยวขอลองไปเปลี่ยนดาบบ้างสิทุกคน จุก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 เอาตรงๆพี่ก็แบบเป็นคนใจร้อนนะครับทุกคนพี่รู้สึกว่าพี่อยากไปล่าค่าหัวมากเลยอะคือแบบค่าหัวจะขึ้นหรือจะตกพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับทุกคนเดี๋ยวขอลองหาดาบที่แบบว่ามันใช่สำหรับพี่ในมือถือสิ ดาบอะไรที่มันใช่กับพี่บ้างนะเอาที่มันเล่นง่ายๆในมือถือพี่คิดว่าอาจจะเป็นฮาบาคิริเปล่าฮาบาคิริเล่นง่ายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอลองดูสิ เจ้าฮาบาคิริอ่ะนี่ไงเจอแล้วหยิบมาก่อนละกัน พี่ลืมใส่แว่นโดฟาชัวร์ๆเลยทุกคนนั่นไงจริงด้วยนะครับลืมใส่แว่นโดฟาขอใส่แว่นโดฟาก่อนละกันปุ๊บขอดูหน้าหน่อยสิดูหน้าโอเคใส่แว่นโดฟาแล้วสวยเดี๋ยวขอแบบว่าฝึกอีกปึ๊ดปึ๊ดเดี๋ยวจะลองไปหาลากเข้าหัวทุกคนคือจริงๆก็แบบเอาตรงๆเราควรจะฝึกก่อนนะครับแต่ว่าพี่ใจร้อนนะครับผมคือแบบฝึกกับมอนมันไม่ทันใจพี่อะครับทุกคนวัยรุ่นใจร้อนก็ประมาณนี้นะฝึกกับมอนมันก็แบบมันก็หนุกนะครับมันก็ฝึกได้นะครับแต่ว่ามันไม่ทันใจพี่อะคือมอนมันก็ไม่เหมือนกับคนใช่ไหมคือคนมันยังแบบว่า step มันก็ไม่เหมือนกับมอนนะครับฉะนั้นพี่ขอลองไปฝึกกับคนละกันใครจะไปรู้ทุกคนฆ่ามอนฆ่าไม่ได้แต่ว่าฆ่าคนได้นะครับใครมันจะไปรู้ปึ๊บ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  skill ต่อปึ๊บ skill ไม่เข้าเลยนะครับ dash มาก่อน dash มาปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บโอ้ยมั่ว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  ปึ๊บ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  step นี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> ท่านได้แต่ใดมาอ่ะ ร็อกมาสวย skill ปึ๊บจับมาไม่ทันไม่ทัน อย่าถูข้าอย่าถูอย่าถูอย่าถูพี่โอ้โหโดนหนามสูดตูดเมื่อกี้โอ้แทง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  skill นี้ต่อ combo ต่อโอเคเฮ้ย เอาว่ะเดี๋ยวขอลองฝึกทุกคนจะขอลองฝึกที่แบบว่าเป็น combo ที่แบบว่าธรรมดาธรรมดามากเลยครับน้องๆทำการอ่ะจับมาก่อนจับให้โดนนะครับทุกคนจับโดนปุ๊บทำการฮาบาคิริต่อปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห เห็นแล้วมันอยากไปหาล่าค่าหัวเลยอ่ะงั้นไม่ลงไม่รอไม่ฟงไม่ซ้อมมาทุกคนไปหาล่าค่าหัวกันเลยดีกว่า ทุกคนพี่เข้ามาแล้วนะจ๊ะน้องๆหนูๆเดี๋ยวเรามาหาสู้กันดีกว่าเฮ้ยนายโอ้มีคนเข้ามาแย่งทุกคนก็เล่นในมือถือก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าจะสามารถฆ่าคนได้หรือเปล่านะครับแต่จริงๆพี่ก็ไม่ตั้งเป้าหมายว่าจะฆ่าคนนะครับก็แบบว่าเล่นเอาแบบว่าฝึกๆไปแล้วกันนะเพราะว่าเราก็เล่นครั้งแรกนะครับผม แล้วใครมานัวกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มอ๋อมีคน สู้ตัดหน้าเรานะครับผมโอเคไม่เป็นไรพี่จะสู้กับคนนี้นะครับโอ้โอ้โอ้อย่าฟางคอยนะมาเรามาสู้กับคนนี้กันดีกว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเราไปข้างนอกกันหนุ่มเราไปข้างนอกกันมาเรามาข้างนอกกันดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าพี่จะสู้กับพ่อหนุ่มตัวที่แบบว่าสีดำๆใช่ไหม คนเสื้อสีดำไปไหนแล้ววะ เขาไปไหนแล้วเอ่ยอ๋อนี่ไงมาสู้กับโนเนียนนะครับทุกคนมาพร้อมเริ่มเลยมาปึ๊บปึ๊บนี่เปิดเผาแล้วมาก็เล่นขำๆแล้วกันนะเพราะว่าไม่ตั้งเป้าว่าจะฆ่าได้นะครับเพราะมันเล่นยากมากจะลองดูโอเคมาเริ่มแล้ว เฮ้ยโดน อ้าว อย่ายืนนิ่งนะอย่ายืนนิ่งนะ ปึ๊บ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  โอ้ยได้เป็นหนึ่ง combo ทุกคนทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนะครับผม อ่อนให้พี่ระวังตายนะครับน้องชายอย่าอ่อนให้พี่สิพี่อยากฝึกนะครับ อิงอ่อนให้พี่นะพี่อยากฝึกเอาตรง โอเค โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ ขอร้องว่าอย่าอ่อนให้พี่นะพี่อยากฝึกนะครับวิโดนไหมเอาโดนด้วยฮาบาคิริต่อ เฮ้ยทุกคน เล่นมัวๆก็ทำคนครึ่งหลอดได้นะครับ เฮ้ยเอาว่าเอาว่า โอเค โอเคโอเคเลยโอเคเลย เปิด skill เผามาก่อนแล้วกัน skill F skill F ไม่ทัน จับมาอุ้ย นี่ไง นี่ไง เขาอ่อนให้พี่อ่ะทุกคนคือแบบ ทำไมต้องอ่อนให้พี่ด้วยอยากให้เล่นแบบเต็มๆอ่ะเพราะว่าพี่ก็อยากจะแบบว่า ลองดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าแบบว่าน้องเขาเล่นจริงจังพี่จะฆ่าน้องเขาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า น้องเขาอ่อนให้พี่นะครับก็ตามนั้นละกันตามนั้นละกันจึ๊บจึ๊บมาทำการไปสู้ต่อดีกว่านะครับผมอยากจะหัดสู้นะครับ เดี๋ยวบอกคนในเซิร์ฟไปว่าสู้จริงจังดีไหมเนี่ยอยากสู้แบบจริงๆจังๆนะครับคือแบบอยากจะรู้ว่าถ้าน้องเขาเล่นจริงจังพี่จะสู้น้องเขาได้หรือเปล่านะมาเรามาต่อคนที่2กันดีกว่า iPhone ปุ่มมันเล็กนะครับเลยกดยากนะแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็จะฝึกไปเรื่อยนะครับ เอาจับโดน โอเคอุ้ย คลิปเป่งละ skill มาสายฟ้าไปอุ้ยเปิดเคนเปิดฮาคิหลบ โอ้ยหลบได้อยู่อุ้ยเคนแตกปิดไม่ซัน ปิดไม่ซันเคนแตกเลยนะ โอเค จับโดนเฮ้ย โอ้มีแต่คนอ่อนให้พี่อ่ะ คนรู้ว่าพี่เล่นในมือถือเขาอ่อนให้พี่กันนะครับ โอเค อ่อนให้ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็พี่ก็จะพยายามแบบว่า skill ให้มันโดนน้องเขาแล้วกันอุ้ยทำไมต้องมาขำพี่ด้วยเอาพี่ก็หัดเล่นนะได้เลยเองขำพี่ใช่ไหม วันไหนถ้าพี่เก่งขึ้นมาเองจะเสียใจบอกเลย <laughs> แต่วันนี้พี่กากนะครับวันนี้พี่กากมาก สักวันไหนเก่งขึ้นมาเองจะเสียใจ โอเค ในเมื่อเองประมาทประมูดพี่ ก็จะทำการล็อกเองแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องแบบว่ากดใช้ก่อนนะครับทำไมแบบว่ากด X แต่มันไม่ไปเลยอ่ะ ให้ผมตีกลับไหม ได้ บอกน้องขอบไปว่าได้นะครับเอา ได้นะมาเรามาสู้กลับกันดีกว่าไอ้หนุ่ม ปึ๊บ ออกมาข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในแล้วมันจะแบบคนมันเยอะมันมุงกันนะทุกคนคนมันมุงกันนะครับพี่จะมึนๆนะมาต่อกัน โอ้ยเล่นยากจัง เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรดึงดึงดึงหน่อยสิพี่ ตึงตึงหน่อยสิพี่โอ้ยไอ้น้องพี่ก็เต็มที่เลยถ้ามันเล่นยากเนาะ เล่นครั้งแรกด้วยโอ้โหเจออย่างนี้แบบว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นในคอมได้ไหม <laughs> พี่เล่นโทรศัพท์พี่ก็เล่นกากนะครับแต่อย่างนั้นในคอมพี่ก็กากโทรศัพท์พี่ก็กาก เวลาพี่ทุ่มต้องหันหน้าจอขึ้นโอ้โห เจอ life coach ซะแล้ว life coach เหรอมานี่เลย life coach เหรอเป็น life coach เหรอครับเป็น life coach เหรอนี่ไง life coach โดนสักหน่อยไหมล่ะ โซไปหา ปึ๊บโซไม่ไปด้วย จับมา ชอบเป็น life coach ใช่ไหม เป็นผู้เล่นไม่ชอบชอบเป็น life coach จัดไปเลยเปียงเปียงเปียง ปึ๊บ พี่ชื่นชมคนที่เล่นในมือถือเก่งๆเลยนะครับบอกเลยว่าเองเล่นไปกันได้ไงวะคือมันเล่นยากมากๆเลยนะครับพี่ขอชื่นชมคารวะคาราเต้เลยนะครับน้องๆคือมันเล่นยากจริงๆนะแต่ว่าพี่ก็พยายามแบบว่า skill ให้มันโดนนะครับคนเราพี่คิดว่าถ้าคนเราฝึกฝนไปยังไงเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นนะครับแรกๆมันก็จะแบบยากนะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเราได้แน่นอนนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง match over good game ฮ่าฮ่ายืนนิ่งๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าน้องขอฆ่าพี่จริงๆจังน้องขอว่าฆ่าพี่ได้นะครับแต่ว่าน้องขอให้พี่ฆ่าเฉยเลยก็ขอบคุณละกันน้องชายขอบคุณละกันนะครับผมประจำการกลับคาเฟ่กันดีกว่ากับคาเฟ่กันดีกว่าฮ่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาตรงก็มาฝึกนะครับน้องแล้วมันก็เล่นยากมากๆเลยนะครับพี่ก็ขอชื่นชมอย่างแรกก่อนเลยนะครับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นในมือถือเก่งๆเนี่ยขอชื่นชมนะครับคือมันเล่นยากมากๆนะครับน้องคือแบบยากจริงๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าพี่เล่นแบบ กากๆก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็เล่น Blox Fruits ในมือถือครั้งแรกนะครับทุกคนเอาเป็นว่า EP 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 ไปแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น EP ที่ 1สำหรับการหัดล่าค่าหัวในมือถือนะครับทุกคนเดี๋ยว EP 2 EP 3 EP 4 เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับน้องๆถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าไปเราจุ้ย